الحمد لله الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض بعلمه وقدرته وفضل الأيام والشهور بمشيئته وحكمته وعظم بعضها على بعض بأمره وشريعته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم وسلم عليهم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. พี่น้องมุสลิมีนที่รักทุกท่านอัลฮัมดุลิลลาห์ อัลลอฮ์ตะอาลาให้เราได้มีชีวิตอยู่ในอีกวันศุกร์หนึ่ง เป็นวันศุกร์แรกของเดือนรอญับปีหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ฮิจเราะห์ศักราชอัลฮัมดุลิลลาห์ชูกรต่ออัลลอฮ์ การมาถึงของเดือนรอญับเป็นสัญญาณเตือนว่า เราใกล้เข้าสู่เดือนรอมฎอนแล้ว หลังจากรอญับก็เป็นเดือนชะอ์บาน หลังจากชะอ์บานก็เป็นเดือนรอมฎอนเดือนที่เรารอคอย เป็นฤดูกาลแห่งความดีงามฤดูกาลแห่งความเมตตาจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น อยากจะเชิญชวนให้พวกเรามาร่วมกันทบทวนมาร่วมกันตักเตือน มาร่วมกันแลกเปลี่ยน วะซักกิรฟะอินนัซซิกราตันฟะอุลมุอ์มินีน มาร่วมกันให้คำสั่งเสียที่เป็นประโยชน์กับพวกเรา ว่าในเดือนรอญับเดือนชะอ์บานก่อนที่จะถึงเดือนรอมฎอน เราควรจะต้องมีท่าทีอะไรและเตรียมตัวกันอย่างไรบ้าง พี่น้องครับประการที่หนึ่งเลย สำหรับเดือนรอญับอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อินนะอิดดะตัชชูฮูร อินนะอิดดะตัชชูฮูรอินดัลลอฮิอิสนาอะชะรชะฮรันฟีกิตาบิลลาฮิยะมะคละกัสสมาวาติวัลอัรฎ์ มินฮาอัรบะอะตุนฮุรุม ซาลิกัดดีนุลกัยยิมฟะลาตัซลิมูฟีฮินนะอันฟุซะกุม อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าแท้จริงแล้วจำนวนเดือนณอัลลอฮ์นั้นมีทั้งหมด สิบสองเดือนตามกำหนดที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บันทึกเอาไว้ ในวันที่พระองค์สร้างท้องฟ้าและแผ่นดินสิบสองเดือน ในจำนวนสิบสองเดือนนั้นมินฮาอัรบะอะตุนฮุรุม มีสี่เดือนที่เรียกว่าอัลอัชฮุรุลฮารามอัลอัชฮุรุลฮุรุม เดือนต้องห้ามหรือเดือนที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากกว่าเดือนอื่นๆในเดือนศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ในเดือนต้องห้ามเหล่านี้ฟะลาตัซลิมูฟีฮินนะอันฟุซะกุม พวกเจ้าอย่าได้ซอลิม อย่าได้ก่อความอธรรมแก่ตัวของพวกเจ้าเอง สี่เดือนที่ว่านี้ไม่ได้ระบุว่าเป็นเดือนอะไรในอัลกุรอาน แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาอธิบายในหะดีษของท่าน หะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า อินนัซซะมานะกอดิสตะดาระกะฮัยอะติฮิ ยะมะคอละกัลลอฮุสสมาวาติวัลอัรฎ อัสซะนะตุอิสนาอะชะรชะฮรัน มินฮาอัรบะอะตุนฮุรุม ثلاث متواليات ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان أخرجه الشيخان ในอัลกุรอานบอกว่าเดือนทั้งหมดมีสิบสองเดือนสี่เดือนเป็นเดือนต้องห้ามแต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นเดือนอะไรบ้าง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาอธิบายให้ประชาชาติของท่านได้ทราบว่า สี่เดือนที่ว่านี้สามเดือนติดต่อกันนั่นก็คือ ซุลกออดะห์ ซุลฮิจญะห์และมุฮัรรัม อีกเดือนหนึ่งแยกออกจากสามเดือนนั่นก็คือรอญับมุฎร เดือนรอญับของชาวมุฎร จริงๆแล้วอาหรับชาวอาหรับในสมัยอดีตให้ความสำคัญกับเดือนต้องห้ามทั้งสี่เดือนนี้ แต่พวกมุฎรหรือเผ่ามุฎร จะให้ความสำคัญมากกว่าคนอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนรอญับ พอถึงเดือนรอญับอย่างที่ทราบกันดี วัฒนธรรมหรือประเพณีของชาวอาหรับทำสงครามไม่หยุดหย่อน มีปัญหานิดหน่อยทำสงครามระหว่างเผ่า จะทำสงครามทุกเดือนแต่พอถึงเดือนต้องห้ามพวกเขาจะหยุดทำสงครามเป็นข้อห้ามสำหรับพวกเขาเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนรอญับ จะไม่มีสงครามระหว่างคนอาหรับ เพราะฉะนั้นสี่เดือนที่ต้องห้ามนี้อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดมาแล้ว แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองก็ยอมรับกับพฤติกรรมหรือประเพณีของชาวอาหรับนี้และถูกใช้มากระทั่งสมัยของ อิสลามได้ถูกประทานให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในเดือนรอญับ อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى หรือในเดือนต้องห้ามซึ่งเดือนซึ่งรวมเดือนรอญับเอาไว้ด้วยเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลามีคำสั่งว่าฟะลาตัซลิมูฟีฮินนะอันฟุสกุม พวกเจ้าอย่าได้ซอลิมตัวเองในเดือนเหล่านี้อิบนุอับบาสรฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุมาท่านได้กล่าวว่าซุมมัคตัศมินซุมมัคตัศมินซาลิกะอัรบะอะตะอัชฮุรินฟะญะอะละฮุนนะฮารามะ วะอัซมะฮุรุมาติฮินนะวะญะอะลัซซัมบฟีฮินนะอะซมวัลอามัลศอลิฮะวัลอัจร อะซม อัลลอฮฺตะอาลากำหนดสี่เดือนที่เป็นเดือนต้องห้ามนี้พระองค์ทำให้สิ่งต้องห้าม ถ้าเราละเมิดในเดือนทั่วๆไปมันก็ฮารอมอยู่แล้ว แต่ถ้าเรามาทำในเดือนต้องห้ามสี่เดือนนี้ บาปของมันจะหนักยิ่งกว่า และในทางตรงกันข้ามกันอามัลซอละห์ความดีที่เราทำในเดือนต้องห้ามทั้งสี่เดือนนี้ผลบุญของมันก็จะมีความยิ่งใหญ่มากกว่าเช่นเดียวกันนี่คือประการที่หนึ่งที่เป็นบททบทวนให้กับพวกเราทุกคน ประการที่สอง ในเดือนรอญับนั้น ไม่มีอามัลใดเป็นการเฉพาะ ไม่มีปรากฏในหะดีษซอฮีห์ในหะดีษที่เราสามารถเชื่อถือได้ว่าให้ทำอามัลอันอามัลใดอามัลหนึ่งเป็นการเฉพาะในเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นการละหมาดไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอดไม่ว่าจะเป็นการซอดากอฮ์หรืออะไรก็ตามให้ทำอามัลทั่วไปที่เราสามารถจะทำได้ สิ่งนี้มีอยู่ในคำอธิบายของบรรดาอุลามะเช่น อิบนุฮะญัรอัลอัสกลานีอัชชาฟิอีอิบนุฮะญัร อัลอัสกลานีเป็นอุลามะในสายมัซฮับชาฟิอีในหนังสือของท่านตับยีนุลอาญับบิมาวะรดฟีฟัฎลรญับ ยะกูลลัมยริดฟีฟัฎลชะฮรรญับ วะลาฟีศยามิฮิวะลาฟีศยามชัยอินมินฮุมุอัยยันวะลาฟีกิยามไลละติมัคซูศะตินฟีฮิหะดีษุศอฮีฮุนยัศลุฮุลิลฮุจญะห์ ไม่ปรากฏ ในในความประเสริฐของเดือนรอญับว่าจะต้องถือศีลอดวันนั้นเป็นการเฉพาะจะต้องละหมาดคืนนั้นเป็นการเฉพาะจะต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นการเฉพาะไม่ปรากฏหะดีษซอฮีห์ที่สามารถเอามาใช้เป็นหลักฐานได้เลย وقال أيضا الأحاديث الصريحة الواردة في فضل رجب أو فضل صيامه أو صيام شيء منه تنقسم إلى قسمين قسم ضعيف وقسم موضوع หะดีษต่างๆที่พูดถึงความประเสริฐของเดือนรอญับเนี่ย ว่าจะต้องทำอันโน้นทำอันนี้แบ่งออกเป็นสองประเภทเท่านั้นประเภทที่หนึ่งก็คือหะดีษฎออีฟ หะดีษที่มีสายรายงานอ่อน วะกิสมุนเมาดูและอีกประเภทหนึ่งเป็นหะดีษเมาดูหะดีษที่กุขึ้นมาไม่ใช่หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ประการที่สาม นี่คือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือ ให้เราเตรียมตัว รอญับอย่างที่บอกเมื่อกี้เป็นสัญญาณเตือนว่ารอมฎอนใกล้มาแล้ว ดังนั้นอุลามะบางท่านได้บอกว่าเป็นวิทยาปัญญาเป็นฮิกมะห์ เป็นเหตุผลหนึ่งที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى อินนะมินฮิกมะติลลาห์ วะเราะห์มะติฮิอันญะอะละรอญับชะฮรันฮารามัน ตุญันนบุฟีฮิซซุนูบ เดือนรอญับเนี่ยฮิกมะห์ที่อัลลอฮ์ตะอาลาทำให้วันให้เดือนรอญับเป็นเดือนฮาราม ให้เราละทิ้งบาปต่างๆเพื่ออะไร ลิยะกูนะฮุวะวะชะฮรุชะบาน กัตตัมฮีดวัลมุกัดดิมะติลิชะฮริรอมฎอนเพื่อให้เดือนรอญับและให้เดือนชะบานเป็นเหมือนกับบทนำ เป็นการเกริ่นนำเป็นการอุ่นเครื่องที่เราจะได้ทำอามัลความดีในเดือนรอมฎอน อิบนุรอญับ อัลฮัมบะลี ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าชะฮรุรอญับ มิฟตาฮุอัชฮุริลค็อยริวัลบะเราะกะฮ์ เดือนรอญับนั้นเป็นเดือนแห่งกุญแจ เป็นกุญแจที่จะนำไปสู่เดือนแห่งความดีงามและความบารอกะห์นั่นก็คือเดือนรอมฎอน วะกีละ วะกาละอบูบักรอัลวะราก ชะฮรุรอญับ ชะฮรุลิซรอิ วะชะบาน ชะฮรุสซะกีวะรอมฎอนชะฮรุฮะซาดุซรอิ เดือนรอญับนั้นเป็นเดือนแห่งการเพาะปลูกเป็นเดือนแห่งการหว่าน เดือนชะบานเป็นเดือนแห่งการพรวนเป็นเดือนแห่งการรดน้ำ ในขณะที่เดือนรอมฎอนคือเดือนแห่งการเก็บเกี่ยวเพราะฉะนั้นพี่น้องครับรอญับมาถึงแล้วเป็นสัญญาณว่าเราควรจะต้องปรับ ชีวิตของเราเพื่อเข้าสู่โหมดแห่งเดือนรอมฎอนที่ไม่อีกกี่วันก็จะมาหาเราอีกครั้งหนึ่งในปีนี้อินชาอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون พี่น้องครับมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่อยากจะ เอ่อเป็นการสะกิดหรือเป็นการตอกย้ำ เป็นการบอกกล่าวให้ทราบก็คือ เหตุการณ์ที่เราเรียกว่าอัลอิสราวัลมิอราจ ซึ่ง ข้อมูลส่วนใหญ่ที่เรารับทราบก็คือ อาจจะได้ยินมาว่ามันเกิดขึ้นในช่วงปลายของเดือนรอญับแต่จริงๆแล้วบรรดานักประวัติศาสตร์ นักวิชาการอิสลามไม่ได้ฟันธงว่ามันเกิดขึ้นในเดือนรอญับแต่อย่างใด อิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานี คนเดิม ในฟัตฮุลบารี ท่านบอกว่าอย่างไร ท่านบอกว่า قد اختلف في وقت المعراج มีความเห็นที่แตกต่างกันคิลาฟกัน ที่ขัดแย้งกันว่าอิสรามิอราจนี่เกิดในวันไหนเกิดในเดือนไหน فإن في ذلك اختلافا كثيرا มีความความเห็นขัดแย้งกันเยอะแยะมากมายเลย يزيد على عشرة أقوال มากกว่าสิบทัศนะด้วยกันซุบฮานัลลอฮ์เพราะฉะนั้นเราจึงไม่สามารถที่จะฟันธงได้ว่ามันเกิดขึ้นในเดือนไหนกันแน่ อิบนุรอญับอัลฮัมบะลีท่านบอกว่าอัมมัลอิสราฟะกีละกานะฟิรญับ วะฎออะฟะฮุฆอยรุวาฮิด อิสรามิอราจเนี่ยบางคนก็บอกว่าเกิดในเดือนรอญับแต่อุลามะหลายคนก็บอกว่ามันเป็นความเห็นที่อ่อนมาก วะกีละกานะฟีรบีอุลอวัลบางคนก็บอกว่าเกิดขึ้นในเดือนรบีอุลอวัลวะฮุวะกอลุอิบราฮีมอัลฮารบีวะฆอยริฮิอินตฮามินกะลามิฮิฟีละฏาอิฟละฏาอิฟอัลมะอาริฟ พี่น้องครับเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นเรื่องสลักสำคัญที่เราจะต้องรู้ว่ามันเกิดเดือนไหนเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นแต่ เดือนรอญับสิ่งที่ชัดเจนที่สุดสำหรับเราก็คือ มันเป็นเดือนที่จะพาเราไปสู่เดือนรอมฎอน ให้เรามุ่งเน้นไปที่การปรับตัวของเราในเดือนนี้เพื่อจะได้ต้อนรับรอมฎอนอย่างเต็มที่เพราะรอมฎอนปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวซุบฮานัลลอฮ์บรรดาอัสซะลาฟุศศอลิห์ ในบางคำพูดของนักวิชาการพวกเขาจะขอดุอาหกเดือน เพื่อที่จะได้ มีชีวิตในเดือนรอมฎอน หกเดือนก่อนรอมฎอนจะมาถึงขอดุอาแล้วยาอัลลอฮ์ขอให้ชีวิตฉันได้มีโอกาสต้อนรับรอมฎอนอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อรอมฎอนจากไปพวกเขาก็จะขอดุอาอีกหกเดือนเพื่อให้อามัลต่างๆที่ตัวเองทำในเดือนรอมฎอนได้รับการตอบรับจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเหลือเวลาอีกแค่สองเดือนเท่านั้นเพราะฉะนั้นขอดุอาให้เต็มที่ให้เราได้มีโอกาสได้เข้าสู่เดือนรอมฎอนอีกครั้งหนึ่ง สำหรับการตักตวงความดีงามต่างๆอันมากมายในรอบปีของเราจัดเวลา ปรับหัวใจฝึกทำอามัลอิบาดะห์ต่างๆมีชีวิตอยู่กับอัลกุรอานในแต่ละวันดุอาและซิกรต่อ Allah سبحانه และ تعالى อย่าได้ลืมอินชาอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وأعل كلمتك إلى يوم الدين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.